mingamer.TV เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Tower Factory นะครับ ก็เกมนี้ผมเห็นมันน่าสนใจดีนะครับ ก็เลยเอามาป้ายยากันเลยนะสำหรับแนวเกมนะครับ ก็จะเป็นแนวเกม Tower Defense ผสมกับแนว Automation นะครับ ก็คือเราต้องเก็บเกี่ยวทรัพยากรตามแมปนะครับ อย่างเช่นก้อนหิน หรือว่าพวกต้นไม้นะครับ ตัดไม้เป็นท่อนไม้พวกนี้นะ แล้วก็ต้องสร้างสายพานเลยครับเนี่ยตามตัวอย่างนี้เลยนะ แล้วพอเราเก็บเกี่ยวทรัพยากรเสร็จนะครับ เอามาเข้าที่ศูนย์ตรงกลางตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ต้องเอาทรัพยากรเหล่านั้นนะครับ มาสร้างเป็นป้อมปืนต่างๆนะ เพื่อที่จะได้กันฐานนั่นเองนะครับ ก็คอนเซปต์เกมง่ายๆนะครับ แต่ผมลองเล่นมานิดนึงเฮ้ยบอกเลยว่าค่อนข้างเพลินนะครับ วันนี้ก็เลยมาป้ายยากันนะ เผื่อใครสนใจอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ไปครับ New Game ลุยกันเลยมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือฐานใหญ่ของเรานะครับ เราก็ต้องป้องกันฐานเอาไว้นะ เขาก็จะมีป้อมปืนมาให้2ป้อมนะครับ แล้วก็เกมนี้ไม่สามารถหยุดเวลาได้นะ เวลาจะเดินไปเรื่อยๆเลยนะครับ เป็นแบบเป็นตามเวฟไปเรื่อยๆนะ อันดับแรกนะครับ เรายังสร้างเครื่องไม้เครื่องมือไม่ได้นะครับ ก็ต้องใช้มือของเรานะครับ ในการเก็บเกี่ยวทรัพยากรไปก่อน ก็เอาเมาส์กดได้เลยนะครับ กดค้างได้นะ ตัดไม้ไปเลยครับ ฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะ มีไม้กับหินนะ ตอนนี้ โอเค ไม้สักประมาณ 30-40 น่าจะพอก่อนนะ ช่วงต้นนะครับ แล้วก็ได้สร้างเป็นโรงพวกนี้นะ ลงตัดไม้ ใช้ 20ตรงนี้อ่ะ2ตัว แล้วก็เดี๋ยวต้องสร้างสายพานด้วยนะครับ สร้างสายพานไปเก็บด้านในนะ แต่ก่อนที่จะสร้างสายพานต้องสร้างเป็นคล้ายๆตัวรวมนี้ก่อนนะ อันนี้วางตรงนี้ปุ๊บได้ไหมอ๋อขาดหินขาดหิน ขาดหิน3ก้อน หินจะขุดช้านิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูลูกศรด้วยนะ สีฟ้าคือตัวปล่อยไปด้านหน้านะครับ แล้วก็รวมมาอย่างนี้ปุ๊บ ฝั่งนี้ก็เลี้ยวเข้ามานี่ปั๊บ อันนี้ก็เดี๋ยวส่งเข้าไป อ่ะ โอเค ทีนี้ไม้แล้วก็ได้แล้วนะครับ ทำอีกตัวได้ไหมได้อยู่ จะได้ใช้ตัวแบ่งสปิตอันนี้ให้คุ้มอ่ะนะ3ไป1 โอเค แล้วก็หิน ตัวตัดหิน ใช้ไม้30หิน5โอเค ขุดแป๊บ คือเห็นว่าเกมมันมีระบบประมาณเท่านี้แต่ก็เพลินนะครับ แบบเล่นแก้เบื่อแก้เซ็งได้นะ เล่นไปตามเวฟนะครับ ตามที่เราแบบป้องกันไว้ได้นะ วันหนึ่งก็เล่นสัก15 20 30 นาทีก็น่าจะแก้เบื่อได้นะ เกมนี้เพลินๆ ขุดหินเลย หินเดี๋ยวมาเข้าทางนี้ สายพานก็จะยาวนิดนึงนะ แล้วก็รวม โอเค เดี๋ยวสร้างคล้ายๆกัน 3ตัวไปเลย ไม้ไม่พอ ตัดแป๊บ หลักๆก็น่าจะใช้ไม้นะ โอเค แล้วก็สายพานตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ก็เข้ามานี่เลย โอเค หินได้แล้วครับ แต่เวลาเหลือประมาณ2นาทีนะ เกือบ2นาที ต้องเริ่ม เฮ้ย monster มาแล้ว โอ้โห ไม้ไม่ทันว่ะ ช่วยตัดก่อน ให้ไวเลยครับ มอนมาแล้ว โอเค สักป้อมก่อนแล้วกัน ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ในการเปิดแมปนะครับ เราต้องสร้างเป็นตัวบอลไฟนะ ก็คือกองไฟนั่นเองนะครับ อันเนี้ย ตัวเปิดแมป ก็เดี๋ยวเปิดตามทางไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะ เปิดได้ยัง ขาดดวงวิญญาณครับ ก็ต้องตีจาก monster พวกนี้นะ อีกประมาณสัก20กว่าอัน 10กว่าอัน โอเค รอแป๊บ งั้นเดี๋ยวตัดไม้เพิ่มอีกสักหน่อยแล้วกัน โซนนี้ก็ได้นะ โอ้ นี่ได้ทั้ง4ต้น โอ้ 5ต้นเลยแฮะ อันนี้เดี๋ยวทำเป็น sawmill บ้างแล้วกันนะ ในการซื้อพวก โรงต่างๆนะครับ ก็มากดที่ตรงนี้ได้นะ ตรงที่เป็นรูปร้านค้านะครับ แล้วก็ดูว่าเรามีอะไรบ้างนะตอนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกโรงงานนะ แล้วก็อันนี้เป็น tower มีเป็น ตัวยิง cannon นะครับ แล้วก็ ballista นะ เดี๋ยวผมสร้าง sawmill ก่อนแล้วกัน โอเค ก็ลากเอามาใส่ได้เลยนะครับ sawmill น่าจะต้องใช้นะ นี่วางไว้ตรงนี้ได้ไหมโอเค เลื่อยไปเลยครับอุ้ยแล้วก็กลางคืนใกล้จะมาแล้วครับ ใกล้จะหมดเวฟแล้ว เปิดแมปเพิ่มได้ยังโอเคได้แล้ว สักอันหนึ่งตรงนี้ โอเค แล้วก็ป้อมปืน มาให้ไวเลยครับ มอนเริ่มมาเยอะ เหมือนว่าจริงๆเราก็สามารถสร้างโยงมากับ ฝั่งนี้ได้นะ อุ้ยหลุดมาได้ไหม ป้อมเพิ่มได้ไหมโหขาดไม้ ตัดก่อนแล้วกันทันไหม โหน่าจะโดนเข้าไปตัวหนึ่งแฮะ โห2ตัว เรียบร้อย ป้อมวางเพิ่มก่อน ทางเดิน อ่ะมานี่ครับเก็บเป็น แผ่นไม้ ซอมิล โอ้โหเดี๋ยวนะเข้าแค่ 3-4 ตัวก็เลือด ครึ่งหลอดแล้วนะ เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ตัวรวม เอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้เข้านี่ เข้านี่ปุ๊บ ไม้เข้านี่ นี่ย้ายมาทางนี้ โอเคจะได้แบบประหยัดประหยัดนิดนึง แล้วก็ออกมานี่ โอเค รวมได้อย่างงี้ สวยอยู่ ป้อมเพิ่มเลยครับให้ไว ไม่รู้ว่าผมจะกันได้กี่เวฟนะอันนี้ก็ <laughs> โอ้โหแค่เวฟ2โดนไปครึ่งหลอด เดี๋ยวลองดูบาริต้าดีว่า ต้องสร้างอะไรบ้างบาริต้า ต้องใช้อะไรบ้างนะ เบอร์8ต้องใช้หินกับแพงนะครับ งั้นเดี๋ยวตัด แพงเพิ่มแล้วกันทำแพงเพิ่มเนาะ สักตรงนี้ โรงเลื่อยไม้ ว่าไงให้มันคุ้มๆดีนะ ตัวแยก อ๋อมีแยกแบบจาก1ไปเป็น3ด้วยนะ แยก1เป็น3ได้ แต่ผมว่าเดี๋ยวเราก็สร้างแยกไปเลยแล้วกัน อันนี้แพง อ่ะ3ตัวโอ้ยตรงนี้ติดถนนนี่ว่ะ ต้องขยับหน่อย โอเค1เป็น3โอ้ยมีตัวปูด้วยเดี๋ยว โหเรียบร้อยโคตรเจ็บ โอ้ยเผลอไม่ได้เลยว่ะต้องสร้างป้อมธรรมดาไปก่อนแล้วกันทั้งนั้นนะ โหตายแน่เลย <laughs> โอ้ยจบอย่างไวเดี๋ยว คือมัน stop ไม่ได้อะนะ โอ้โหเรียบร้อยแตก <laughs> ไวจัดจัด โอ้โห8 นาที <laughs> แล้วพอจบนะครับเราจะได้ตัวเหรียญอันนี้มานะ ก็เอาไปสามารถอัปเกรดได้นะครับ ตอนเข้าหน้าเกมนะจะมีอัปเกรดตรงนี้นะครับ อัปเกรดเนี่ยก็ต้องใช้เหรียญในการ อัปเกรดกำแพงอะไรก็ว่าไปนะ อันนี้สามารถเพิ่มเลือดได้อีก3นะครับ เป็นตัว light tower นะ โอ้นี่เป็นไฟใหญ่แฮะ แต่ว่าเหรียญเราไม่พอครับ ปลดล็อกป้อมก็ทำได้นะ เดี๋ยวเอาเป็น อะไรเดีย ลองเอาหอคอยแห่งแสงไหม เพิ่มเลือด อ่ะลองดู เดี๋ยวเขาจะปลดล็อกเป็น tier ไปเรื่อยๆนะ อ่ะอีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับ รอบนี้ต้องดีกว่าเดิม มาดิ แหมอยากให้ stop เวลาได้จังคือมันต้องคิดก่อน ว่าจะวางฐานยังไงนะนิดนึง มาถึงแบบไม่ให้คิดเลย ต่อไปเดี๋ยวลองสร้างเป็นบาริต้าบ้างแล้วกันนะ เพราะมีตัวมีเกราะด้วยนะครับต้องสร้างเป็นซอมิล ตัดไม้ก่อน1 2 3ไม่พอ จริงๆเอา2ตัวก็ได้นะแล้วก็ เอามาเข้านี่เลย ซอมิล น่าจะได้นะ โอเค กลางคืนมาแล้วรอแป๊บเพื่อน ตอนนี้ก็เข้ามาตรงนี้ สามารถตัดไม้ได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ ไม้ก็ใช้เยอะเนอะ อันนี้ไหวไหมโอ้ยไม่ทันไม่ทันเดี๋ยว ป้อมวางเพิ่มก่อนแล้วครับตรงนี้โอเค น่าจะเข้าไปได้ตัวหนึ่งอะนะ คิดว่า โอ้2ตัวเลยว่ะ โอ้ยมันก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย เอาเรื่อง โอ้โหใจเย็นดิเพื่อน ยิงหน่อย ไม้เพิ่มเติมที่ไม้ โอ้ย 1 2เอาไม่ได้ ปึ๊บ หินเริ่มเยอะนะ หิน140กว่าเลย แต่ไม้เหมือนจะ ไม่ทัน <laughs> โอเค บาริต้า โอเคได้พอดีครับ วางไว้โอ้ตรงนั้นไม่ได้เอาตรงไหนดีตรงนี้ไหม อันนี้นี่โอเค สักอันหนึ่ง โอ้จะยิงช้าหน่อยฮะบาริต้านะ แล้วก็เปิดแมปเพิ่ม ตรงนี้ไง เริ่มติดขัดแล้วครับ ฝั่งนี้เดี๋ยวเอาเป็นแผ่นไม้เพิ่มแล้วกันนะ แผ่นไม้เพิ่ม จริงๆไม่ควรสร้างติดแบบนี้นะแต่ว่า ผมดูทรงแล้วไม่น่ารอด <laughs> ขอสร้างติดไปก่อนแล้วกัน ไม้1 2 3โอเค3ไปเลยครับอันนี้ ตัดให้ไว บาริสต้า ได้ไหม ขาดอันนึง โอเค แล้วตัวหอคอยแสงอยู่ไหนอะ tower เอาไม่เห็นมีนี่ อ๋อหรือว่ามันเป็น buff ของไอ้ตัวนี้ไปเลย น่าจะใช่เนอะ เป็น buff นี้ไปเลยละมั้ง ตัวไฟ เปิดเพิ่มหน่อย อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ Obelisk of Strength เหมือนบอกว่าจะช่วยเพิ่ม ค่าพลังโจมตีให้กับพวกป้อมได้นะ เหมือนต้องไปเก็บก่อนนะครับ เก็บยังไง หรือป้อมไปวางเหรอ <laughs> ไม่มั่นใจ ไม่ใช่แฮะ แล้วถ้าทรัพยากรหมดนี่เราก็ต้องวางพวกสายพานใหม่ด้วยนะ พวกต้นไม้พวกเนี้ย มีวันหมดด้วยนะครับ ไม่ใช่มีเรื่อยๆนะ เปิดเพิ่มก่อนแล้วกัน คือไม่รู้ว่าต้องวางทับทั้งหมดหรือเปล่านะ เดี๋ยวลอง วางทับดู อ๋อถ้ากดขายได้นี่ โหได้ขึ้นมา 25% เองเหรอ งั้นวางแล้ววางเลยดีกว่านะ ขายไม่น่าคุ้ม ไหนดูสิเอาแล้วเก็บยังไงอะ ไม่รู้ว่าเก็บยังไงนะ สร้างไปก่อนเลยละกัน โอเคน่าจะพอกันได้แล้วครับเรามีป้อมเยอะแล้ว เฮ้ยนี่ไงทรัพยากรหมดแล้วครับ เนี่ยแหละ ปัญหามาแล้ว <laughs> ทำยังไง อ๋อเปิดไฟเพิ่มได้นี่หว่าตรงนี้ เผื่อมีอ๋อมันสุดขอบพอดีว่ะ แต่ก็ได้ทรัพยากรเพิ่มเติมนะ เล็กหน่อยหนึ่ง ไฟย้ายได้ไหมไม่ได้วางแล้ววางเลย เปิดไปต่อ อุ้ยมีโอบิลิสอีกแล้วนะครับให้เก็บตรงนี้นะ แต่ก่อนอื่นขอเปิดแมปไปก่อนแล้วกัน อย่าบอกนะมีทางแยกอ่ะ อ๋อเขาเดินเลี้ยวมาสองทางโอเคแต่ทางต้นทางคือฝั่งนี้นะ อันนี้ช่วยเพิ่มอะไรอ่ะ ช่วยเพิ่มระยะ เอฟเฟกต์ อ๋อ ถ้าวางมันต้องวางใกล้ๆเว้ยทุกคน นี่ไงเอฟเฟกต์มีแล้ว แต่ฝั่งนี้ไม่มี แสดงว่าต้องวางได้แค่ประมาณ4ช่องเนี้ย 4ช่อง ถ้าวางอย่างนี้ได้ไหม โอ้ นี่ไง ยิงโคตรไกล คือยังไงก็ได้ให้มันทับตัวนี้ไว้นะครับ ให้มันทับตัวแท่นเนี้ย เอา max tower เอ้า อ๋อ tower เราได้20เองอ๋อ มันต้องขายทิ้งว่ะ เหมือนบังคับขาย โอเค เพิ่ม นี่เลย ฝั่งนี้ก็น่าจะขายได้นะ โอเค อันนี้เอาป้อมเล็กหน่อยแล้วกัน โหมีตัวบินมาด้วย โอเคเรา <laughs> ไม่รอดแล้ว <laughs> ถึงมีก็น่าจะกันไม่อยู่ดีนะ ต้องไปเอาเงินไปอัปเกรดอะ เนี่ยเล่นไปเรื่อยๆครับ roguelite นะ เก็บแต้ม เก็บทอง อัพ tower ให้เก่งมากขึ้น เรามาได้เท่านี้ครับ ได้กี่เหรียญดูสิ โอ้โห2เหรียญนะ <laughs> อ่ะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ ก็เพลินๆดีครับเกมนี้ เล่นชิวๆเล่นเรื่อยๆนะ เนี่ยวันหนึ่งสักด่าน2ด่านก็แก้เบื่อได้แล้วนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย
Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.